สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ หนึ่ง กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ เกิดเป็นไก่ ฝึกฝนคุ้ยเขี่ยตามพื้นดิน เกิดเป็นนกอินทรีฝึกฝนเหินเวหา บังเกิดใหม่ในพระคริสต์ล่ะ ฝึกฝนอะไร ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์และเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว ก็ได้รับการบังเกิดใหม่ในวิญญาณทันที เป็นผู้ชอบธรรมบริสุทธิ์ สะอาด สมบูรณ์ครบถ้วน และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามาสถิตอยู่ด้วย คอยเป็นพี่เลี้ยงสอนเราให้ฝึกฝนในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้อย่างสมฐานะที่เป็นผู้ชอบธรรมบริสุทธิ์ สมบูรณ์ครบถ้วน ลูกของพระเจ้า ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่เจ็ดได้บอกว่า เด็กผู้ชายหรือหนุ่มๆ อย่าให้ใครมาหลอกลวง และนำคุณให้หลงทาง ผู้ที่ฝึกฝนประพฤติความชอบธรรมตามธรรมชาติภายในที่เป็นผู้ชอบธรรมจากการบังเกิดใหม่ในพระคริสต์ ก็เป็นผู้ชอบธรรมเหมือนกับพระองค์ พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นความชอบธรรม เราได้รับการอภัยโทษจากบาปทั้งหมด และได้บังเกิดใหม่เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า โดยพระคุณเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่เกี่ยวอะไรกับความประพฤติของเราเลย เมื่อธรรมชาติตัวตนแท้จริงภายในของเราเปลี่ยนแปลงเป็นคนบริสุทธิ์ดีงามแล้ว เราก็เริ่มต้นฝึกฝนและทำความดีงามเหล่านั้นตามธรรมชาติภายในที่บังเกิดใหม่เลย และในพระธรรมทิตัสบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสองได้บอกว่า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าที่นำไปถึงการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสของบาปและความรอดนิรันดร์ได้ปรากฏแก่คนทั้งปวงแล้ว พระคุณนี้สอนเราที่จะฝึกฝนปฏิเสธการทำบาปและไม่ทำตามโลกียตัณหาและดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะตามทางพระเจ้าสมกับเป็นผู้ชอบธรรมบริสุทธิ์เหมือนพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาที่รักขอบคุณในความรอดในความชอบธรรมที่พระองค์ประทานให้ ลูกไม่สามารถสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองได้เลย แต่พระองค์ได้ทำให้ลูกแล้วโดยการตายของพระบุตรบนไม้กางเขนนั้น ลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน